สวัสดีค่ะ วันนี้วรพัฒน์สอนสะสีโรจน์โสพล พาทุกท่านมานั่งริมน้ำค่ะ ที่อำเภอองครักษ์นะคะ อยู่กับลูกค้าที่รับประทาน จี อาร์ วี เรียบร้อยแล้ว สวัสดีอีกครั้งนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากจะให้นี้ได้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ชื่อฟาริดาขันเกต
ค่ะ ขออนุญาตเรียกว่านินะคะ
ค่ะ
ปีนี้นิอายุกี่ปีแล้วคะ
หกสิบสามเต็ม
หกสิบสาม แล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะก่อนที่จะเริ่มทาน จี อาร์ วี กล่องนี้ค่ะ มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ก็ ทุกอย่างเบาหวานโรคหัวใจความดันไขมัน
เดี๋ยวทีละโรคค่ะ นับไม่ทัน <laughs> นับนิ้วไม่ทัน เบาหวาน ความดันหัวใจ
ความดัน หัวใจ
สามละ
ไขมัน
ไขมัน สี่ละ
แล้วก็ ไซนัส
ไซนัส ห้าละ
เอาให้หมดเลย
<laughs> โรคชุดนะคะเป็นถึงห้าโรค
โรคชุดเลย
เป็นมานานแค่ไหนแล้วคะนี้
เป็นมาประมาณสิบห้าปีแล้ว
สิบห้าปี ทั้งห้าโรคนี้เหรอคะ
มันมาทีละโรค
ค่อยๆเพิ่มขึ้น
ค่อยๆค่อยๆ
นะคะสิบห้าปีแล้ว
สิบห้าปีแล้ว
แล้วฟังรายการที่อาจารย์ราชศักดิ์จัดรายการปะคะ
เพราะ ก็ นอนนอนก็ไม่ดีอ่ะมันในท้องนี่มัน
ค่ะ
มันรู้สึกว่ามันจะมีแบบผิดปกติเลยถ่ายไม่หยุดกินอะไรนิดก็ถ่าย
ค่ะ
มันจะไม่หยุดเลยแหละ
ระบบลำไส้ไม่ดีเลย
มันมันไม่ไม่ดีแล้วมันจะมีแน่นมีปวดแบบทรมานมาก
ค่ะ ค่ะ แล้วฟังรายการอยู่นานไหมคะ กว่าที่จะตัดสินใจซื้อมารับประทาน
ฟังได้สองวันบอกแฟน
สั่งเลย
ขอ แอบซื้อก่อน
เอ่อ
แอบโทรหาอาจารย์ก่อนซื้อก่อนสองกล่อง
ค่ะ ค่ะ
กินพอดีสองกล่องเขาก็บ่นตัวเขาน่ะถูกรถชนมาข้างหลังเนี่ย
ค่ะ
มันจะปวดตลอด บอก
อืม
ลองกินตัวนี้ดูป๋าลองกินตัวนี้ดูนะเขาบอกอือแพง
ค่ะ
แล้วมีเงินตั้งเยอะเอาไว้ทำไมเขาทำแล้วเขาเก็บเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
คือส่วนของใครของมัน
ค่ะ ทีนี้ย้อนไปนิดนึงที่กะเออนี่ซื้อมาสองกล่องแรกแล้วบอกว่าบอกแฟนว่าเราทานแล้วดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นเรื่องอะไร
ดีขึ้น ก็ทุกอย่างมันระบบข้างในมันหายไปเลย
ที่แน่นๆจุกๆท้องเสีย
การถ่ายอ่ะมา หายไปเลย
หายไปเลย
ใช่ หายไปเลยแล้วก็สายตานี่ก็
ค่ะ
ข้างนี้คุณหมอก็บอกเป็นต้อหิน
ค่ะ
เอ๊ะทำไงดีเนาะ ผ่าก็ไม่ได้เพราะเราทำงานบ้านทุกอย่าง
ค่ะ
ทุกชิ้นจะทำหมดเลยในบ้านลูก
อืม
นี่วันนี้เขาจะหยุดพาลูกไปฉีดยา
ค่ะ
ต้องอยู่คนเดียวเลี้ยงหลานด้วย
ค่ะ
ทำไงดีเนาะ ตัดสินใจซื้อเลย
ค่ะ
กินก่อน
ค่ะ
ก็แนะนำเขาว่าดีนะป๋าลองกินดู
ค่ะ แล้วพอหลังจากป๋ากินปุ๊บป๋าเป็นยังไงบ้าง
เขา โอ้โห กระฉับกระเฉงด
อีืม
ร่างกายแล้วก็
ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้อะไรเขาเรียกลิซิดวงนะ
ค่ะ
ไม่ออกเลย
โอ้
ไม่ออกเลย
มันผลุบหายเข้าไปเลย
หายเข้าไปเลย
ที่ป๋าเป็นนะคะโอ้สุดยอดมาก
น่า
แล้วป๋ากินไปกี่วันถึงได้ผลุบหายไป
สองกล่อง
แค่สองกล่องโอ้
ทีแรกให้กินเลยนะตามอาจารย์บอกว่าเช้าสองเย็นสองเช้าสองวันละสี่เม็ดเลยสองกล่อง
วันละสี่เม็ด อืม กล่องที่สองอาการที่ป๋าเป็นเนี่ย
หาย
มันดีขึ้นหมด
ดีขึ้นหมดเลย
ค่ะ แล้วของนี้กี่วันถึงดีขึ้น
กล่องแรกก็ดีแล้ว
กล่องแรกเลย
ดีแล้ว
ค่ะ แล้วตอนนี้รวมเบ็ดเสร็จของนี้เอง กี่กล่องแล้วที่ทาน
เจ็ดกล่อง
เจ็ดกล่อง
แฟนแปดกล่อง
ป๋าอีก แฟนแปดกล่อง รวมสองคนสิบห้ากล่องละ
สิบห้ากล่อง
นะคะสิบห้ากล่องแล้วนะคะ
อ่า
เอออยากทราบผลลัพธ์ หลังจากที่ทาน จี อาร์ วี ทั้งเบาหวานความดันไขมันหัวใจ เคยไปตรวจบ้างไหมหลังจากทานแล้วเนี่ย
นี่วันที่สิบสามนี่เองคุณหมอบอกเธอไอ้ป้าไปกินเลยมา
เออ
คุณหมอนะ
ค่ะ
ไม่กล้าพูด
<laughs> กลัวโดนดุ
กลัวโดนดุ
ค่ะ
อะไรเนี่ยหายไปไหนหมด
อืม
เขาบอกนะหายไปไหนหมด
ดีใจค่ะ
โอ้ยเรานี่ ดีใจมาก
ดีใจมากที่เป็นมาสิบห้าปี
เพราะโรคแล้ว ร้ายๆเนี่ยมันมันทรมานเรานะ
ค่ะ
โรคหัวใจอยู่ๆก็ต้องมาอมใต้ลิ้นนี่แล้ว
ค่ะ
อยู่ๆต้องไปนอนลูกต้องไปเฝ้า
ค่ะ
มันมัน
คุณหมอยืนยันว่าห้าโรคที่เป็นมาสิบห้าปีเนี่ย ตอนนี้ไม่มีละ
ไม่มีเลย
โอ
ก็ ตอ้นวันวันที่สี่มกราคุณหมอก็สั่งให้ไปซาวหัวใจอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมแต่มาวันนั้นสิพลาด
ภูมิใจมาก
พลาด หมุนหมุนลมมันตรงนี้แหละ
ค่ะ อืม
เขียวตั้งแต่นี่ยันนี่เลยอืมแต่
อ๋อ
กินจีอาวี่เลยอยากดำดีนะ
ค่ะ
ค่อยๆขาวขึ้น
<laughs>
กินสองเม็ดเลยนะ
ค่ะ
บอกป๋าตังก็ไม่มีนะ
เออ
แต่ว่าล้มอย่างนี้ไม่ได้เรื่องนะต้อง
ไม่ได้เรื่องละ
ต้องกินสองเม็ด
ต้องอัดละเอออัดเลย
อัดเลย อืม
อืม สุดยอดมาก แล้วนิมั่นใจไหมคะว่าห้าโรคที่เราเป็นมาสิบห้าปีเนี่ย เราดีขึ้นเพราะว่า จี อาร์ วี กล่องนี้
มั่นใจสิเพราะกิน กิน
เอาเป็นว่ากินตัวอื่นมาก็เยอะ
เยอะ
แต่ไม่ดีขึ้น
ไม่เลย
แต่พอมากิน จี อาร์ วี เนี่ย ทั้งห้าโรคที่เป็นมาสิบห้าปีดีขึ้นทั้งหมด
ดีขึ้นและเนี่ยจะไม่ยอมแล้วนะอาจารย์ ขอโทษนะ
อ่า
ผมที่ขาวเกิดเป็นดำขึ้น
ว้าว
เนี่ย
เดี๋ยวจะให้กล้องซูมนะคะ
ขาวหมดหัวเลยไม่มีดำสักเส้นหนึ่งเลยเลยเส้นดำไม่มีสักเส้น
มันมันขาวงอกทุกเส้นเลยเหรอครับนี้
ทุกเส้นเลย
ทุกเส้นเลยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้
เพราะตัดมดลูกทิ้งอ่ะ
อ๋อตอนนี้ออกมาใหม่ดำทุกเส้นเกือบทุกเส้นเลยเหมือนกันเนี่ยครับ
ยังยังตกใจเลยบอกเจออาจารย์เนี่ยไม่ยอมแล้ว
สาวขึ้น
สาวขึ้นผมดำ
นี่คือร่างกายกำลังบอกเราว่าเรากำลังฟื้นฟูนะครับและหน้าตาเราจะใสขึ้นใสขึ้น
จากผมงอกทุกเส้นนะครับตอนนี้
สายตาก็จะเริ่มดีขึ้น ความจำเริ่มดีขึ้น แล้วไม่หลงลืมด้วย
ฝั่งนี้ชัดมาก
เจ็ดกล่อง
ฝั่งนี้ชัดมาก
ทานไปเจ็ดกล่อง
ฝั่งนี้ชัดมาก
โทษนะคะ
นะครับ
เลย
ฝั่งนี้ชัดมาก
ผมดำขึ้นหมดเลยตอนนี้
พี่แปงตรงนี้ชัดมากเลยค่ะนี่นี่
นี่นะครับ
โทษนะคะหมุนนิดนึงค่ะตรงนี้ชัดมาก
โอ้โหนี่นะครับ
นี่ชัดมาก
นี่ถ้าเกิดว่านี่โกนหัวให้หมดมันขึ้นมาเที่ยวหลังดำปื้ดเลยนะ
นี่ยืนยันนะครับว่าว่างอกทุกเส้นเลยเมื่อก่อน
ทุกเส้นเลย
ครับตอนนี้กินมากี่กล่องแล้วครับนี้
เจ็ดกล่องค่ะ
เจ็ดกล่องดำเลยนะครับผม
กินจนได้แถมวิทยุเครื่องแล้ว
โอ้ สุดยอดจริงๆครับสุดยอด
เปิดจะจนไหม้เลยอะ แล้วเนี่ยไม่ยอมแล้วเนี่ย
ตอนนี้ผมที่งอกใหม่นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกลายเป็นสีดำ
กลายเป็นสีดำ
ทั้งหมดเลยทุกเส้นที่ขึ้นมาใหม่อะค่ะ
มันมันเป็นไปได้ไหมอะ
เป็นไปแล้วค่ะ <laughs> แค่เจ็ดกล่องนะคะ
กิน กินมาแค่เจ็ดกล่องอะ แล้วกล่องเนี่ยเก็บไว้แต่สภาพดีหมดเลย
ค่ะ เยี่ยมมากๆเดี๋ยวจะมีของสมนาคุณให้นะคะนี้นี่ค่ะช่วงสุดท้ายแล้วค่ะน้องสอนอยากจะให้นิฝาก จี อาร์ วี ถึงพี่น้องที่กำลังฟังเราสองคนอยู่ในขณะนี้เพื่อเป็นวิทยาทาน
อ่ะ มีฟังด้วย
มีฟังสิคะเขารอฟังเราอยู่ค่ะ
เหรอ เหรอ
ค่ะ
ถ้าใครมีสตางค์ก็ซื้อได้
ค่ะ
แต่กินไปเถอะรับรองว่าดีมาก
อืม
ดีมากจริงๆ
ขอเสียงที่ที่เจอกันเมื่อกี้ค่ะมันดียังไงคะ
ดีมาก
<laughs> มีความสุขที่สุดนะคะมีความสุขที่สุดเพราะว่า
ไม่เคยหงุดหงิด
ค่ะ
ตั้งแต่กินมาแฟนก็ไม่ทะเลาะกับเขา
อ
ไม่งั้นืเราจะคอยพุ่งเลย
ม อืม อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ครอบครัวก็มีความสุข
ไม่เคยทะเลาะกับใครเขาเลยในบ้านไม่งั้นเราไม่ได้เลย
ค่ะ ไม่เหวี่ยงแล้วนะคะ
เวียงปุ๊บ
<laughs>
การลูกเขยคนโตนี่ เสียงดังมาเลย
อืม
ใส่เลย
ใส่เลย
ไม่รู้อะ
ตอนนี้ใจเย็น
มาคิดทีหลัง ทีนี้ใจเย็นเอา
สงบนิ่ง
มันจะดังกันไงก็ปล่อย
<laughs> นะคะนี่แหละค่ะเป็นความสุขนะคะในครอบครัว
แต่
ที่ได้หลังจากรับประทาน
อืม
จี อาร์ วี สิบห้ากล่องแล้วค่ะครอบครัวนี้ที่ทานไปนะคะค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอค่ะวันนี้น้องสอนแล้วก็นิต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ